สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับรถ Ford Next Gen Wildtrak ตัว สี่คูณสอง Bi-Turbo นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สีนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาท ขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับแคมเปญนิดนึงครับ ตอนนี้ Ford มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผ่อน สี่สิบแปด งวด ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเก้า รับไปเลยทันทีนะครับ มาดูตัวรถกันเลยครับ กระจังหน้าแบบใหม่เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ข้างหน้า สี่ จุดนะครับ มีไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ไฟ Daylight รูปตัว C นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก คิ้วล้อเดิมมาจากโรงงานเลยครับ สวยๆแบบนี้เลย แต่ลูกค้า request นะครับ ขอเปลี่ยนยางเป็น เอ ที Lenso นะครับ ดอกยางสวยๆแบบนี้เลย ทาง Ford นะครับ มีบันไดข้าง แล้วก็ทำกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ จากโรงงานเลย ไฟเลี้ยวเป็นไฟ แอล อี ดี แหลกหลังคาจากโรงงาน คิ้วกันศาสตร์จากโรงงานนะครับผม พร้อม sport bar ใช้งานได้สะดวกสบาย มัดเชือกทำอะไรได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ และที่เหยียบเท้าขึ้นได้สะดวกสบายนะครับ และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมเซ็นเซอร์ข้างหลัง สี่ จุดนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงนะครับผม พร้อม liner เดิมมาจากโรงงาน และปลั๊กไฟใช้งานได้ในชีวิตประจำวันด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันเลยครับ เรามาดูภายในตัวรถกันเลยครับ เริ่มจากพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ และจุดเด่นของเราเลยครับ หน้าจอแบบใหม่นะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ และก็มาที่กระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีหน้าจอขนาดใหม่นะครับ เป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผม พร้อมระบบ Air Auto และที่สำคัญครับ มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ สิบ สปีด ออโต้นะครับ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ พิเศษครับ สำคัญเลย เบาะทาง Ford ได้ออกรูปแบบใหม่นะครับ เป็นการปักเดินด้ายสีส้มนะครับ พร้อมปักตัวหนังสือว่า Wildtrak ด้วยครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวขอฝากโปรโมชั่น Ford Next Gen Wildtrak รุ่นนี้ ไว้ด้วยนะครับ ย้ำอีกทีครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวด ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดหกเก้า ครับ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง แจ็คครับ ขอบคุณครับ